สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องนี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ นี่ครับ กำลังรวมกันเรียกรวบรวมกำลังอ่า อันนั้นกันพี่น้องเพิ่งมาพี่น้องเอ้ย นี่ครับ
ครับบ่าวตุ้ยครับ
สวัสดีครับ
บักกูดบักกินหูดครับ
ว่าโดนไป
ประมาณสี่โมงได้หรอวะเนอะไปโหลดคลิปกัน
ไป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 
โอ้หมา
นี่พี่น้อง พระซ้อมจักมือเนี่ย
สอง มื้อก็ได้ไปยี่สิบก็เดินทางได้พอ
โอ้ บ่
แม่น
แม่นติ
แม่น
นี่พี่น้องเขาเจ้ากำลังซ้อมเอา ผู้ใดระบาดเนี่ย เอา
สวัสดีค่ะ
ที่หลานเขานั่งอยู่นี่
หนูอัพคลิปอยู่
อุ้ยตายปวดพวกม่วงแตง แม่มาบ่เนี่ย
มาจ้า
อยู่ไส
อยู่นู่น อยู่กับแม่มน
นู่นไหน ฮะ
อยู่กับแม่มน
พ่อเนี่ย
พ่อกับม้าค่ะ
มาซ้อมกี่วันเนี่ย
สองวันค่ะสองสองวัน
โอ้ยสารคินหอดเธอสิได้
อืม
อืมไอ้ดี
หนูอัพคลิปสองจังเลย
เห็นไป โผดโพดเนาะโอ้เดี๋ยวนี้กระนำเหลือเกินนะ
เอา
หูบ่ว่าพ่อพ่อแม่เพิ่นใจสิขาดอยู่ตัว อัพไปเพิ่นเห็นแค่ดอกเพิ่นอัพตลอดพวกเฮาที่บ่มี
พ่อกระทายกับของตัว
โอ้ย พ่อมันนั่นก็ถ่ายก็เอ็ดอยู่เด้เอ็ดบ้าๆบอๆไปแหละถ่ายคลิปลงคลิปเดียวลงไปอยู่
คนน้อยตัว
แม่นั่งอยู่ไสพุ่นบ่
คะ
แม่นั่งอยู่พุ่นบ่
แม่นจ้ะอยู่กับ
โอนพี่น้องโอ้ยปวดโพดม่วงมักแตง สอน โอ้ยอยากไปตรงเนี้ย ปวกแดงเนี่ยไปมันบ่เนี่ย
คะพ่อ
ปวกแดงไปใช่ไหม
ไปค่ะ หนูได้ไปมินิอยู่
โอ้ยเอาพอไปยังดอกพ่อสิพาทีมงานเขาไปตั้งเวทีก่อนอยู่ สระบุรีหมดแล้วเอาเอาลงไปก่อนลงก่อนจังว่ากัน
โอเคพ่อ
ยังมีเวลาอยู่หนูหนูอัพไปก่อน คุณพี่น้องให้ลูกสาวเพิ่นออกอัพก่อน โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ใส่ลายแหม่มไม่ใส่ล่ะ
โอ้ยอยู่ข้างไหน
ในห้อง
บ่เด็กน้อยอยู่พุ่นละยายแหม่มก็อยู่พุ่นละ
บ่
อยู่ไหนน่ะ
โอ้ยปวดปวดม่วงแตง ปวดพี่น้องอยู่ใส่ล่ะ ไปหาดาราก่อนนะ
อันนี้เป็นลายสีนะครับโอเคบล็อกแรกเดี๋ยวยืนก่อนเลยสองพวง เดี๋ยวบล็อกตรงไหนขาดเดี๋ยวจะเรียกเข้ามานะครับเดี๋ยวไหลไปก่อน ผู้ชายยืนรอก่อนนะครับคนใหม่
สวัสดีครับ โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว หนาวป่ะนี่อยู่บ้านหนาวป่ะ ขาดเธอไม่ได้
สวัสดีค่ะ
เอาอย่าใส่ หน้าโคตรบูม
อุ้ยอิ่มเร็ว
ขนาดครับ
อะไรอ่ะ
เอ็ดคักเนาะอุตส่าห์มาเสียนะก่อนเอ็ดก่อนเนาะโอ้ยเงือดไหล
เอาพ่อ
กำลังเสียกึกกึกเอ็ดก่อนเนาะโอ้ย
อ๋อคอนเทนต์คอนเทนต์ยาวเพชรไหม
บ่โดนไปเนี่ย
ตั้ง
โดนแล้วค่ะ
เป็นหยังแก้มนะ
ห้าพันโคตรพ่อหน้าบวม
เขาไปแจก เราได้มาจะแจก
อันนี้ไปมีไล่ซื้อไปปลวกแดงเขาอยู่ป่ะเนี่ย
อย่างก็พ่อ
ไปปลวกแดงเขาอยู่ป่ะเนี่ย
ไปค่ะ
นี่ล่ะ
ไปจ้า
เอาอีเขียวมันคือสวยกับวะปีนี้มันคือสวยเถอะวะ
โอ้
<laughs>
มากับไผเนี่ย
มาพ่อมาส่งจ้ะ
เราสิไปกับไผป่ะเนี่ย
เดินนะครับ
ไปน้ำปลวกแดงไปน้ำกันบ่
ขอตามนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้ว่า
สิไปกับไผป่ะเนี่ย
ตามท่ารอบไหน
ไปรถบัสค่ะ
นอนอยู่ไสป่ะเนี่ย
อันนี้คือให้ทวนท่านะครับ
บ่รู้
บ่เจ้าของที่นอนไสเนี่ย
นี่นอนนี่น้ำแก้ม
ขอเต้นเต็มๆเด้อ
อันนี้แก้มก็ไปรถบัสบ่
แม่น
อ๋อปลวกแดงเขาไปรถบัสไปด้วยเหรอ
จะได้รอบเดียวเพลงละรอบ
แล้วแต่ค่ะ แต่พวกหนูเอาไปรถบัสมีค่ะ
มันมีรถบัสไปด้วยเหรอ มีแดนไปด้วยเหรอ
ไป ไปรถไม่แดนไม่ไป
อ๋อรถศิลปิน
ไปกับอาจารย์นักดนตรี
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไปคันเดียวค่ะพ่อ
แมนรถบัสไปคันเดียว
เอาแน่ๆคือสวยแต่เป็นอย่างมาถามหลีไปเอ็นหนามาบ่
เฮ็ดแต่เขียว
อีดีบ่เอาหนาคือ
อยากกิน อะไรอ่ะ
ไว้ช็อกโกแลตผสมไอติม
นี่ไงช็อกโกแลต
เอาคือสวยตายมันแท้
โอ้ยรอก่อนหนูนี้ไปใส่อยู่เนี่ยเล็บเนี่ย
ผู้หญิงนี่เต้นใช่ไหม
อ่ะ
ได้มือไหน
ปกติ
สู้ตายนะ
ยี่สิบห้า
สู้ตายนะหนึ่งสองเอามันคือสวยขึ้นนะเนาะ
สวย
เออ
บ่
สาวข่อยงามทุกคน
แต่ ตั้งแต่อันไปอั่นเกี่ยวข้าวมานี่สวยขึ้นอีกเด้อ
ไปไปหาเกี่ยวเข่าไปสับไป
ไปเกี่ยวเขาเด้อ
ไปเกี่ยวข้าวเด้อบักแก้มเด้อ
เอามันจะมีโอกาสได้เจอสามสาวอยู่บนนี้นะคือว่าจะมีโอกาสบ่
แป๊บนึงนะครับ
ฮะ
อ่านี่ไว้ก่อน
ฮักแพงแก้มเนี่ยเนี่ยมันจะมีโอกาสบ่
ผู้หญิงใครยังไม่ได้เต้น
อยู่ไสผู้คนหน่อย
ตอนนี้ก็อาจจะยังนะ
ให้ ให้ให้ให้ลูกพร้อม
อยู่ไสผู้คนหน่อย
อันนี้มันคือสองแถวใช่ไหม
ก่อนลูกลูกยังบ่พร้อม
บอกกับมามาแต่พูดไหม
อันนี้อยู่ชั้นแคทวอล์กใช่ไหม
ไปจัดแถวมาก่อน
บอแมนคือ
เออจัดแถว
บ่
อันนั้นอยู่
ก็ได้
มามาแต่มามาแต่
ชั้นบน
พอดี
เด็กยี่
มาแต่
เลย
ห้า
เป็นสิอยุธยาไหม
แม่
เหลือกี่คนยังไม่ได้เต้น
มือใด
หลังยี่สิบสองยี่สิบสาม
ผู้หญิง
ตอนนี้ติดติด
เนี่ย
ยี่ห้า
ที่ลูกอยู่
หนึ่งสองสาม
มีโอกาสป่ะเนี่ยหลังยี่สิบสี่มาหาเนี่ยมีโอกาสป่ะเนี่ย
สาย
จักมือได้เนาะเอฟซี
นักเอามานี่ลูกนักเอามานี่นักเอามานี่
ถามป้าดปวดพวกม่วงแตงพ่อพ่อแม่ถามเนี่ยอยากเจอสามสาวมาสามป้าด
มาเลย ฝั่งนี้ยืน
เฮ้ยแต่เน่ๆสวยจริงว่ะ
อุ้ยพ่อมาดูเลย
ก็ดูข้างหลังนี่สับบาทเรา
เอ๊ะปันพ่อว่าเห็นแล้วฤดูกาลที่สองที่สามเลยไหมเจ้าของก็งามขึ้นหลีไหม
เฮ้ย
มันเป็นย้อนดัดฟันบริเวณอย่างม่านบ่
บ่ได้เฮ็ดหยัง
แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย
รุ่นนี้ก็บ่น่าสีดบ่ทุกบ่ทอกดอก
ฝั่งนี้ด้วย นั่ง
บ่กล้าเฮ็ดหยังกับ
อย่า
ได้ไป
หน้า
มา
เสริมยังบ่
นี่
บ่
ได้ไปตัดหน้าตัดหยังบ่
<laughs>
ตรงนี้
<laughs>
อันนี้ขยับ
ถอนตะเขียวค่ะ
ขยับขึ้นมานิดนึง
มันเที่ยวหลายโพดถึงคือว่าแหละ
สับบาทนะครับ
ข้างเทิงเขียวหลายข้างล่างเขียวหน่อย <laughs>
โอ้ย
เปิดหมอว่าเขียวเขียวข้างล่างหายสองเหลี่ยม
เออ
ถอนข้างเทิง สองเหลี่ยมเห็นมันทอกัน
ดู อย่าให้ตรงอย่าให้ตรงข้างหน้า
เอาพี่น้องครับอย่าลืมให้กำลังใจเด็กๆพี่น้อง
ดูบ่ากับบ่า
เอ่อ ปลวกแดงเนี่ยยี่สิบเอ็ดพี่น้องผู้ใดอยู่ท่านนำไปให้กำลังใจได้อยู่นั่น
เออจับบ่า
ก็ยี่สิบสองยี่สิบสามนี่สระบุรีแล้วก็อันโรจนะอันอยุธยานั่นเนาะจังใดกันนี่ ยังอยู่พี่น้องบ่ได้ไปไสดอก อาจจะมีคือบ้างนั่นแหละเล็กๆน้อยๆแต่หากก็มี
อันตุ้มทีมกับท่านไหนมาก็อยู่แถวเดียวกันเนาะ
นี่พี่น้องให้กำลังใจกันพี่น้องเนาะ
อยู่แถวลอยกระทงใช่ไหม
อันนี้ก็ช่วงนี้บ่ค่อยได้ถ่ายพี่น้องลงแต่เลี้ยวกับไลฟ์สด
โอเค
เบิ่งเรือเลี้ยวน่ะบ่แม่น
คลิปตลก
แล้วก็
จะแม่เลี้ยวเด้อเบิ่งอยู่
มันมีคนที่เต้นข้างหลังด้วยใช่ไหม
ส่วนนี้ก็เห็น
มีอีกไหม ซึ่งตั้งแต่จัดบล็อกไป
นี่ก็
ไม่ได้เต้นบล็อกเลย
ก็งามคือเก่าเนี่ย
แต่แต่ตอนนี้ก็
คือว่าจั่งซั้น
เขายังไม่เอาชุดให้ใช่ไหม
อาจจะยัง
เออ
ให้หนูไปรีรันหนาใหม่ก่อนพ่อ
รีลั่นจังไหน
อ๋อโอเคแต่วันนี้ต้อง
เขาจะเป็นสาวฟันเหล็กเด็กแนว
อันนี้จะให้ซ้อมแล้วก็ให้คู่กับเพื่อนนะ
สวยอ๋อเธอจะดัดฟันด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับ
เอาฟันมันสวยแล้วนะ
ฟันสวยและเขี้ยวร้อยอยู่นี่แหมไม่เห็นหรือเปล่า
อ่า
เอาฟันเขียวเล็กน้อยแม่สิเป็นอย่างอ่ะกำลังเป็นสาว
โอเค
โอ้ยเขาจะ
แม่
เดินไหลไป
จัด
นี่
แต่เนี่ย
กับเพื่อนนะครับ
ไงพ่อพี่แพงก็จัด
แต่นี่นะเขียวมันหลายหลีนะเขียวมันหลายจนว่ามีเขียวเนาะ
อันนี้คือเดี๋ยวพี่จะบอกกลับไปนิดนึง
หมอบอกว่าฟันล่างหนูฟันเยอะ
ขี้เขียวหลาย
ขี้ขี้ฟันเยอะ
มันไม่ค่อยแปรงฟันหรือยังไง
หรือฟันเยอะ
ฟันเยอะ
อ๋อ ฟันเยอะ
เอิง
เอาต่อ
เออ
หมอบอก
ไหลท่า
หลาย
อีถอนออก
ไปกับ
อีหลี
อีก
เขาเลยข้างหลัง
แล้วเราบอกอีถอนออกอีก
เอาไปน้องครับหายร่างใจได้หน่อยครับ
ช้อนอีหลีเหรอ
เออ
บ๊ายบาย
ช้อนมองได้
สวัสดีค่ะ
มือมือ
ข้างล่างถอนสอง
ทำเหมือนเพื่อนเล